พี่ปลื้มสั่งหินสั่งทรายมาครับ
สั่งหินสั่งทราย ทำไมอ่ะ
ใช่ครับ
อย่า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 
อุ้ยหินทรายไม่ค่อยมีเลย ทำไงดีนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดออกแล้ว เอาเอาโทรศัพท์มาโทรดีกว่า สวัสดีครับร้านขายหินขายทรายหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ ร้านขายหินขายทรายค่ะ
ใช่เหรอครับต้องการช่างหินช่างทรายอย่างละหนึ่งคิว
ต้องการหินกับทรายอย่างละหนึ่งคิวใช่ไหมคะ
ส่งวันนี้เลยนะครับ
โอเค โอเค เดี๋ยวส่งให้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ พ่อครับพ่อครับ
อะไรครับรีบอะไรมา
พี่ปลื้มสั่งหินสั่งทรายมาครับ
สั่งหินสั่งทราย ทำไมอ่ะ
ใช่ครับก็ชายก็จะดีเป็นไปปื้มหมด
เอาไม่บอกพ่อเลยเหรอ ไหนรถเข้ามาแล้วเหรอ
รถเขามาแล้ว
ไหนไหนไปดูสิ โอ้พี่ปลื้ม รถมาส่งของแล้วรถมาส่งหินส่งทรายแล้ว หินทรายพี่ปลื้มมาแล้วพี่ปลื้มสั่งมา โอ้ทรายพี่ปลื้มลงแล้ว พี่ปลื้มพี่ปลื้ม มาเร็วมาเร็วทรายกับหินพี่ปลื้มสั่งอ่ะดั้มเสร็จแล้วมาเล่นเลย วันนี้จะเอาอะไรเล่นล่ะ เอาให้สะใจไปเลยนะที่พี่ปื้มสั่งมาเนี่ยเร็ว อ่าโห เยอะมากเลยน้องโปรดก็มาเล่นด้วยแล้วอ่ะ
น้ำนี่
โหพี่ปื้มได้เยอะเลยได้อะไรมาเนี่ย
กล้วย
ได้กล้วยเอากล้วยมาทำอะไรครับ
เอากล้วยมามาบอกว่า
พื้นที่กำลังทำงานเหรอ
ว่า ที่จะทำงาน
โอ้โหกับรถตักเหรอ
ใช่
โอ้นู่นน้องโปรดรออยู่แล้วห้ามรถที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าใช่ไหมครับ
เอ๋คะอุ้ย
อู้ ถูกใจพี่ปื้มเลยสั่งมาเรียบร้อยโอ้โหไปวางตรงกลางด้วยเหรอทำไมอ่ะ
เออก็ก็รถจะมาตรงนี้
เขาก็รถจะไปตรงนั้น
โอ้น้องก้าน้องก้าทำเป็นด้วย
โอ้น้องโปรดเขาก็เล่นเป็นนะ
เออมันขึ้นไปแล้ว
โอ้ ทีนี้ละถูกใจเด็กๆเลย ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ละใช่เหมือนจะไม่ละเอียดยก
โอ้ตักหักก่อนเลยนะถ้าเป็นลักษณะนี้เนี่ยหนักไปหนักไป หนักไปคนยังยกไม่ไหวเลย รถดำมาใกล้ๆเร็วรถดำมารับเร็ว โปรดรถดำมารับเร็ว เร็วรถตักไม่ไหวแล้ว ตีวงไกลมาก ตีวงไกลมาก
ใช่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 
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เร็วเร็วเร็วช่วยกันช่วยกันเด็กๆช่วยกัน โอ้ ทีเดียวกะเอาเต็มเลยเหรอ
ใช่กะเต็มเลย
กะเอาเต็มทีเดียวเลยอะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนครับ
ยังไงไหวไหม
ไม่ไหวครับ
<laughs> ไม่ไหวดิ
ถอยถอยนี่
อย่าตั้งตรงเอียงดิ อู้ทำไมยกงั้นล่ะ
เจอกันหนัก
หนักไม่ไหวเหรอ พ่อบอกแล้วอย่าตักมาทีละเยอะเป็นยังไงไหวไหมรอบนี้ โอ้เยอะไปเยอะไปล้นแล้วล้นแล้ว โอ้ รถตักล้มซะเองเลยน้องโปรด
วันนี้ดูแลนะมองนี่
รถดำตรงนั้นเป็นยังไง โอ้โห โดนอะไรสะกิดนิดหน่อยนี่ล้มเลยนะ
โดนชายโดนชายถล่ม
โดนทรายถล่มใส่เหรอ
ใช่โดนโดนภูเขาถ เออภูเขาไฟระเบิดแล้วก็ไปโดนรถดำ
ภูเขาไฟอะไรระเบิด โหจมจม
จม
จมท่วมทรายโดนทรายดูด
จม ตูมตูมตูม
นั่น
ล้มเลย
<laughs> ล้มเลย <laughs> ยังไม่ถึงไหนเลยหมดแล้วทรายเรา
หมดเหล้าทรายเรา
ไหนลูกค้าอยู่ตรงไหน
ลูกค้าอยู่นู้นอยู่นี่
เอาไปที่แผนเลยเหรอ
อยู่ตรงแม่ค้าเนี่ย
อยู่ตรงแผนหรือเปล่า
ไป
เอาไปส่งที่แผนไง
อยู่ตรงนี้เนี่ย เออเออมานับตรงนี้ครับ
ดำตรงไหนครับ
นับตรงข้างบนครับ
ข้างบนยอดเขาเหรอครับ แบบนั้นเลยเหรอเฮ้ยมาได้มาได้มาได้
บอกแล้ว
บอกแล้วว่าเอ๊ะเอียงแล้วเอียงแล้ว
ยังยัง
เอียงแล้วเอียงแล้ว อืม อีกนิดเดียว one two three อีกอึดใจเดียว อีกใจเดียวถึงแล้ว
อย่าเหยียบ
มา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 
แต่รถตักตกงานไปแล้ว รถตักตกงาน
รถตักตกงานเลยทำไมล่ะ
ก็ต่ออยู่ตรงนี้ไง
อืมมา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  โอ้ รอดรอดแล้ว <laughs> เกือบเบรกไม่อยู่นะ
เก็บเบรกไม่อยู่คนนี้เบรกไม่อยู่
รถมันแรงรถมันแรงกันอย่างนี้แหละ เอาดำได้ยัง โอ้ถึงจุดดำแล้วเอา ดำไม่ลงดำไม่ลงมาลงแล้วครับ โอเค โอ้กว่าจะได้แต่ละดำ เดินหน้าแรงๆเดินหน้าแรงๆอืม อืมหมดแล้วโอเคขอบคุณครับ
ดีค่ะ
พี่ปื้มจำแมคโครคันนี้ได้ไหมเนี่ย ที่แต่ก่อนเนี่ยที่พี่ปื้มตกกองอะไร กองทรายป่ะ
กอง
กองทรายมั้งตอนนั้นอ่ะ
พี่ปื้มพี่ปื้มมาตกอีกแล้ว
จะตกอีกแล้วเหรอ
นี่ตกลงหิน
ตกไปหินแล้วเจ็บนะอย่าตกนะ
ดูนี่นะ
ห้ามตกอีกนะ
ดูนี่ นี่รถตักอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วรถก็ไหล
แล้วรถก็ไหลตกลงไปเลยเหรอ
ไหลไหลตกไปเลย
คนคอหักเลยนะถ้าตกลงไปน่ะ
เหรอ
ใช่ เอาเอาเอาเจ็บตกเจ็บเลยนะ พอเตือนแล้วนะ ระมัดระวังนะ
เพื่อนดูดูนี่
อืมยกดำยกดำยกดำ ระมัดระวังนะพี่ปื้มนะ ขุดหินเห็นไหมขุดไม่ขึ้นเลยอ่ะเฮ้ย ระวังระวังเอออย่านะอย่านะอย่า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  โอ้ช่วยด้วยอุ้ยอุ้ยแมคโครหงายท้อง บอกแล้วระมัดระวัง
โอ้ยนะ
กลวยแตกแล้วมั้งน่ะ
เพื่อนๆดูนี่
เป็นอะไรอ่ะโอ้ยไม่เห็นเต็มกลวยเลย
เต็มไม่เต็ม
มันแตกก่อนนะต้องใส่ให้เต็มกลวยดิ
ใส่เต็มกลวยเหรอ
ใช่ต้องใส่ให้ถึงปลายดิ ถ้าใส่ถึงปลายอ่ะน่าจะได้เต็มอยู่นะยัดทีละหน่อยเออนั่นแหละ รอบนี้ต้องเต็มกลวยสวยแน่เลย โอ้ทรายเพิ่งใส่มากำลังชื้นๆเลยอ่ะ
ใช่กำลังชื้นเลย
ใช่ อัดไปให้แน่นๆเออ
ใช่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 
เอาแน่นๆเลยนะรอบนี้น่าจะสวยงามมากเลยนะ
นี่เสร็จแล้วยกออก
อีกหน่อยเราไม่ต้องไปทะเลแล้ว
ใช่
มีทรายอยู่ข้างบ้านเยอะเลย หรือว่าจะไปเหมือนเดิม
ใช่ไม่
เอาทำไมไม่ตบให้แน่นก่อน อืม ได้ไหม เพื่อนๆคิดว่าสวยไหมแตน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 ว้ายแน่นไม่พอ แตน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 นี
ต้องแทน ได้ อ่ยากทำเหมือนพ่ออยากทำเหมือนพ่อ
ฮ่า ฮ่า
อยากทำเหมือนพ่อ
ทั้งหมดนี้พี่ปื้มสั่งมาจริงหรือเปล่า
จริงครับ
พี่ปื้มไม่ได้สั่งจริงๆนะพ่อเป็นคนสั่งมาให้พี่ปื้มเล่นใช่ไหม อ่าโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
พ่อดิ